Welcome to Life at Materials. ตอนแอปพลิเคชันสำหรับกระบวนการหล่ออลูมิเนียม ในปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมงานหล่ออลูมิเนียม มีการประยุกต์และนำเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ไอ โอ ที Cloud Computing Machine Learning Artificial Intelligence มาใช้ในกระบวนการผลิตมากขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการสินค้าที่มีความหลากหลาย รวมถึงวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ Product Life Cycle ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งกระบวนการทำงานแบบลองผิดลองถูก Trial and Error ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา จึงมีความจำเป็นต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างเป็นองค์ความรู้และใช้ประกอบการตัดสินใจต่อไป จากแนวโน้มและปัญหาข้างต้น ทางทีมวิจัยจึงได้พัฒนาระบบจัดการและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อควบคุมคุณภาพชิ้นงานหล่ออลูมิเนียมที่จะพัฒนาขึ้นนั้น ในเบื้องต้นจะพัฒนาและใช้กับกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วน จากกระบวนการหล่อความดันสูง หรือ High Pressure Die Casting และกลุ่มอุตสาหกรรมหล่อแท่งบิลเลตแบบ Direct Chill Casting ขั้นตอนกระบวนการของระบบจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลจากกระบวนการหล่อที่ทางทีมวิจัยได้พัฒนาขึ้นแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหล่อที่ต้องการบันทึกข้อมูล ขั้นตอนที่ สอง นำข้อมูลนั้นมาใช้กระบวนการทางสถิติ เพื่อวิเคราะห์ค่าควบคุม หรือ lower and upper limit ของตัวแปรต่างๆ แล้วนำค่าควบคุมเหล่านั้นกลับไปควบคุมกระบวนการหล่อ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อได้ข้อมูลจากเครื่องจักรเพิ่มขึ้น จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยกระบวนการทางสถิติ หรือกระบวนการเรียนรู้ของเครื่อง เพื่อหาตัวแปรที่สำคัญ และมีระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติ ชุดระบบจัดเก็บข้อมูลของเครื่อง High Pressure Die Casting ขั้นตอนการทำงานของระบบดึงข้อมูลจาก เอช พี ดี ซี Data from เอช พี ดี ซี to Cloud SCADA การทำงานของระบบดึงข้อมูลจาก Direct Chill Casting Data from พี แอล ซี to Cloud and Feedback Control from พี แอล ซี กรณีที่เป็นเครื่องจักร เอช พี ดี ซี เก่า หรือเครื่องจักร Turnkey ซึ่งไม่สามารถดึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ออกมาจากเครื่องจักรได้ ทางทีมวิจัยมีแผนที่จะทำอุปกรณ์ชุดคิด เพื่อให้เก็บค่าตัวแปรต่างๆ จากเครื่องจักรได้ ประโยชน์หลักๆ ที่ทางอุตสาหกรรมจะได้รับคือ หนึ่ง สามารถควบคุมคุณภาพของชิ้นงานได้ดีขึ้น ลดจำนวนของเสียที่เกิดขึ้นในงานหล่อ ทำให้ลดต้นทุนในการผลิต เนื่องจากมีระบบมอนิเตอร์ และแจ้งเตือนในกรณีมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต สอง มีฐานข้อมูลสำหรับพัฒนาองค์ความรู้ภายในบริษัท โดยส่งต่อองค์ความรู้จากผู้มีประสบการณ์ไปยังพนักงานใหม่ โดยลดเวลาในการลองผิดลองถูกของการเรียนรู้งาน สาม ด้วยความต้องการของแต่ละบริษัทที่แตกต่างกัน ทางทีมวิจัยก็สามารถ Optimize ให้เข้ากับความต้องการของบริษัทได้